สวัสดีค่ะ น้อยโตโยต้าประจวบสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะคะน้อยจะมารีวิวรถโตโยต้าโคโรล่าครอสนะคะพรีเมียมนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,104,000 บาทค่ะ
นะครับผมชื่อจีโน่ตัวริหันนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรถที่ป้าผมขายนะครับ คันนี้เป็น โคโรล่าครอสนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะครับ แล้วผมมีป้าที่แนะนำนะครับ คือเซลล์น้อยประจวบครับ
สวัสดีค่ะนะคะเซลล์น้อยโตโยต้านะคะนี่คือหลานชายนะคะหลานชายสุดที่รักนะคะ วันนี้มาช่วยป้ารีวิวขายรถใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มานำชมกันนะคะว่ารถโคโรล่าครอสตัวใหม่เนี่ยค่ะว่ามีการปรับปรุงอะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวจิโน่ก็รอชมกับป้าไปด้วยเนาะโอเคค่ะโคโรล่าครอสพรีเมียมตัวนี้นะคะ
ครับ
มีการปรับปรุงก็คือดูนะคะ มีกระจังหน้านะคะ เป็นแบบใหม่นะคะสวยงามมากนะคะ
อ๋อ
แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะจิโน่เนี่ยค่ะมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ LED นะคะ สวยงามมากนะคะ ด้านนี้นะคะใบปัดน้ำฝนนะคะ เวลาหน้าฝนใช่ไหมคะเป็นแบบปัดอัตโนมัตินะคะ อันนี้จะเป็นอัตโนมัตินะคะค่ะ แล้วก็มาชมกันได้เลยนะคะ ว่ามีล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ18 two-tone ปัดเงานะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะเจอแผงประตูหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ สีแดงสวยงามมากนะคะ กระจกก็จะเป็นปรับอัตโนมัติซ้ายขวาได้นะคะ ปรับซ้ายขวาได้เลยนะคะ แล้วก็ไปที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มี multifunction เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะดูว่าเวลาสตาร์ทรถแล้วนะคะ จะมีอะไรบ้างที่หน้าจอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองกดปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็จะมีข้อความทักทายเลยนะคะโคโรล่าครอสนะคะ สวยงามมากนะคะโอเคแล้วก็ที่หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายนะคะ นี่นะคะเบาะคนขับนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ จะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ มาพร้อมเบาะหนังและเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ เป็นภายในสีแดง two-tone นะคะ สวยมากนะคะ ตัดดำนะคะ แล้วก็ด้ายจะเป็นสีขาวนะคะ สวยงามมากๆนะคะค่ะ รุ่นนี้นะคะที่เขาให้มาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ สะดวกสบายนะคะโตโยต้าเนี่ยเรื่องความสะดวกสบายของเขานี่นะคะ สุดยอดนะคะ ที่วางแก้วน้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ห้องกล่องเก็บของนะคะ ก็เก็บได้เยอะแยะเลยนะคะค่ะขอแผนกล้องไปที่ช่องเก็บของตัวนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะจีโน่นะคะเก็บของได้เยอะมากนะคะและตรงนี้นะคะจีโน่รู้เปล่าคะคนนั่งซ้ายกับคนนั่งขวาไม่ต้องแย่งกันนะคะ
ว้าว ช่างเก็บของเยอะมาก
เพราะว่าที่ส่องกระจกเวลาแต่งหน้าเสริมหล่อเวลาจีโน่ไปเที่ยวกับป้าใช่ไหมคะก็จีโน่ก็มองกระจกของจีโน่ได้เลยใช่แล้วก็ป้าน้อยก็มองกระจกฝั่งนี้ได้นะคะใช่ค่ะนะคะ
อ๋อ เออก็ ใช่ มองกระจกนี้ได้ อีกอันก็มองได้แบ่งไม่ต้องแย่งกัน
แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะคะทำให้ห้องโดยสารก็ไม่มืดนะคะ ก็สร้างสุนทรี ในห้องโดยสารของเราได้นะคะ ค่ะนะคะ มาดูห้องโดยสารของเรานะคะ ว่าด้านหลังกว้างมากๆนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ยังให้แอร์มาด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ว่าข้างหลังจะไม่เย็นนะคะ เรามีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีที่วางแก้วน้ำให้แบบชิคๆชิลๆกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่รถโตโยต้าของเรายี่ห้อโตโยต้าของเรามาตรฐานนะคะ ก็คือคาร์ซีทนะคะ อยู่ตรงด้านโน้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัยนะคะ ทุกรุ่นจะต้องมีคาร์ซีทให้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะ มาด้านท้ายนะคะ ก็ยังให้เป็นไฟท้าย LED นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ตรงนี้เลยจิโน่มีกล้องมองหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะถอยชนอะไรนะคะ มีกล้องมาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่
จิโน่มานี่ค่ะเดี๋ยวป้าจะพามาดูนะคะ ว่าประตูรถของเราเวลาจิโน่ไปช้อปปิ้งมาใช่ปะพลุงพลังใช่ไหมอ่ะจิโน่ก็หยิบกุญแจตรงนี้ไว้นะคะ
อืมแจ้งมา
แล้วก็จิโน่ก็เตะไปได้เลยค่ะแล้วถอยหลังมานะคะรอ นะคะ เห็นไหมคะ เปิดให้เราอัตโนมัตินะคะ ฝาท้ายนะคะ
อ๋อ
เห็นไหมพอจิโน่เปิดมาใช่ลูกพอเปิดมาปุ๊บห้องโดยสารข้างหลังเราเยอะกว้างนะคะใช่กว้างไหมลูกกว้างมากๆนะคะ
แล้วก็ใส่ของในนี้ เยอะกว้าง
ก็ใส่ของได้เยอะแยะสำหรับใครชอบ
ครับ
ที่จิโน่ชอบซื้อนู่นซื้อนี่ก็นะคะแล้ว
ใส่ได้เยอะ
ใช่ เวลาที่จิโน่จะปิดจิโน่จะปิดจากตรงนี้ก็ได้
ก็ตรงนี้
หรือจิโน่จะใช้เท้าตัวเองเตะก็ได้นะคะ ไปมาค่ะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ป้าเตะให้นะคะ ลูกเตะโดนเซ็นเซอร์นะคะ มันจะต้องเตะให้โดนเซ็นเซอร์ลูกมันถึงจะจับสัญญาณให้เรานะคะ
อ๋อ
โอเคไหมคะเป็นไงจิโน่ชอบไหมลูกคันนี้
ชอบชอบครับ
ถ้าชอบแล้วนะคะ ไปบอกคุณแม่นะว่า
บอกจะไปบอกแม่ให้มาซื้อเลย
ไปบอกคุณแม่มาซื้อนะคะ ตอนนี้นะคะ บอกคุณแม่ว่ามีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ
ออกรถฟรีดาวน์นะคะ เยี่ยมไหมคะออกรถฟรีดาวน์นะคะ
เยี่ยมครับ แล้วก็ต้องมาออกรถกับเซลล์น้อยด้วยนะครับ
ใช่ไหมก็คือตอนนี้ก็คือมือโปรโมชั่นก็คือฟรีดาวน์นะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ
นะครับ
ไม่ต้องนำเงินมานำเงินมา
เซ
2,000 บาทแค่มาจ่ายป้ายแดง ก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ เป็นไงคะว้าวไหมคะ
ว้าวครับ
นะคะว้าวมากเลยนะคะสำหรับ
โคล่าคอร์ส
โคราคอสพรีเมียมตัวนี้นะคะ ราคา 1,104,000 บาทนะคะ
ถ้าอยากซื้อรถดีๆอย่างนี้นะครับให้มาซื้อกับเซลล์น้อยโตโยต้าประจวบนะครับ
ค่ะเบอร์อะไรลูก
เบอร์โทรศัพท์ 084 155